นะอ่ะนอกจากนี้มีอีกท่านหนึ่งที่ให้กำลังใจ
ครับ ท่านนี้เนี่ยนะครับท่านนายแพทย์ธีระรามาสูตรนะครับอาจารย์หมอธีระเนี่ยนะโอ้ท่านเป็นแพทย์อาวุโสนะครับเป็นปูชนียแพทย์ของแพทยสภาเลยนะครับอดีตนายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันและอดีตอุปนายกแพทยสมาคม อดีตประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะกิจด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะครับแล้วก็เป็นอดีตกรรมการบริหารแพทยสภาที่มาจากการเลือกตั้งด้วยนะครับคือท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ท่านอายุเยอะแล้วนะพอดีผมเป็นเพื่อนใน Facebook ท่านอาจารย์ด้วยนะครับก็ติดตามอาจารย์อยู่
ค่ะ
นะ อาจารย์หมอธีระเนี่ยนะครับท่าน โพสต์ Facebook นะครับแต่งกลอนให้กำลังใจแพทยสภาครับ สู้เพื่อคุณธรรมและเกียรติศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพนะเออท่านแต่งยาวเลยนะครับผมจะยกบางบทนะมาอ่านให้ฟัง แพทยสภาอย่าหวั่นไหวในคลื่นลม แม้นถาโถมแรงเพียงใดไม่ยอมถอย อำนาจมืดคิดบิดเบือนเรื่องราวลอยจงยืนรอยทำแท้แม้เดียวดายบ้างยุแยกแพทย์ไทยให้แตกขั้วหวังลบล้างศรัทธาให้หดหายแต่ความจริงดั่งแสงส่องสุดปลายจะเฉิดฉายอยู่ชูใจผู้ใฝ่ดีจะยึดมั่นในคำสอนพระราชบิดาองค์บิดาแห่งแพทย์ไทยผู้ทรงศรีแพทย์ไร้ใจขายวิญญาณไม่ควรมีใฝ่หน้าที่คงเกียรติเก่าตลอดกาล แพทยสภาอย่าอ่อนแรงแม้ทางชันจะยึดมั่นในศรัทธาประชาชนจะอดทนยืนหยัดสู้ไม่ถอดใจทำลงไว้ในยุติธรรมของบ้านเมือง จงยืนหยัดด้วยสัตย์ซื่อและศักดิ์ศรี จงเป็นที่พึ่งพาปวงชนยามอาวรณ์เรามาร่วมให้พรเป็นกำลังใจให้แพทยสภาก้าวต่อไป สง่างามนะครับนี่ท่านก็แต่งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ แพทยสภาคือตอนนี้
อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่าคนที่เห็นว่าสิ่งนี้ถูกต้องแสดงตัว แล้วก็เริ่มมีคนกล้าแสดงตัวมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถูกต้อง
นะยิ่งวันนั้นทักษิณไปพูดไปด่าแพทยสภาว่าไม่มีจริยธรรมเนี่ยนะครับนะคนก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ชักจะมากเกินไปแล้ว
ทุกคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แสดงพลังว่าเราอยู่เคียงข้างแพทยสภา โพสต์รูปได้โพสต์
อืม
แชร์ข่าวได้แชร์ เขียนแสดงออกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ก็เขียนกัน
อืม อืม
เซฟแพทยสภา แพทยสภาสู้ๆ เราอยู่เคียงข้างแพทยสภา